สวัสดีครับท่านผู้ชมอ๋อมือนี้พี่พี่พี่ ปรากฏการณ์ท่านผู้ชมเอ้ยเจียเจียเจียครับ ป้าซีเมนต์มาหานอนอยู่แถวนี้แหละท่านผู้ชมเอ้ย พี่ลึกเออ ป้า เอ้ยพี่ลึกแล้วคุณนะสิบินตำฮดหลดท่านผู้ชมเอ้ยพูด ป้า เขาบอกว่า ธรรมชาตินี่มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะท่านผู้ชม เออแต่ว่าเมื่อนี้มันปกติสงสัยสิไปหาบ่อนนอนใหม่แล้วมาหานอนอยู่แถวนี้ได้นี่ท่านผู้ชมเอ้ยนี่นี่กกมักม่วงของยายน้อยนี่เออ บ่ไปนอนบ่อนใดละเฮ้ยไทเฮาเพิ่นว่าระวังรถ ระวังรถแล่นมานี่มันสิมีพวก ต่ำได้ระวังต่ำรถได้เพิ่นว่าปา ก็ถือว่าเมื่อนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะ พิลึกนี่นี่บ้านของวิถีไทยกำลังนี้ เห็นป้าเป็นพันผู้ใดท่านผู้ชมเอ้ยนี่นี่เห็นบ่นี่เออก็เลยเอามารีวิวกับท่านผู้ชมเบิ่งว่าเยอะๆอยากบินต่ำฮดกล้องได้ท่านผู้ชม เออ ธรรมชาติของ โบแม่นเจียเคยว่าพิษว่าพิษนกนางแอ่นเออ <laughs> วิถีไทยมัวแล้วมัวแล้วอย่าเฝ้าเว้า เว้ายังก็ให้เบิ่งสะก่อนเออ นกนางแอ่นกลุ่มนี้นี่ซีแมนหาบ่อนนอนบ่เจอแล้วมานอนกกมังม่วงยายน้อยนี่เบิ่งโน้นี่ เออหรือว่าเป็นบ้องบินเล่นบ่ท่านผู้ชมเบิ่งโน้นี่พวก ปา พุ่นกันหลายท่านผู้ชมผู้ผู้ทั้งผู้กันเยอะครับเยอะเยอะ หรือว่าเป็นแค่บินผ่านมาเฉยๆบ่หรือในไหนเออปกติมันก็สิบ่อยู่แถวๆนี้เนาะ นกนางแอ่นกลุ่มนี้นี่เอ้ยวิธีไทยนี่เห็นเห็นนกบ่ได้ได้ท่านผู้ชมเอ้ยอยากถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะ เออก็เลยว่ามื้อนี้ก็น่าจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ อีกแบบหนึ่งเนาะที่หากว่า หลายคนก็บอกวิถีไทย นกนางแอ่นนี่ปกติมันก็จะอยู่แถวต้นมะพร้าวเออเบิ่งนู้นนี่สิบินต่ำฮอดวิถีไทยบินต่ำฮอดกล้อง เฮล่า อย่าออกมานะลูกนี่นี่พวกเด็กๆเด็กๆก็ออกมาเบิ่งนก เออ มาดูนกเนาะท่านผู้ชมเออเบิ่งรูปป้ารถก็ แล่นผ่านมาก็บินวูบขึ้นเนาะบินวูบลงคุณนะ อ่าถอยขึ้นไปลูกถอยขึ้นไปเด็กๆถอยขึ้นไปรถมา เออถอยขึ้นไปลูกเออปา ทิโท รถเขาสิพาเดี๋ยวไปใสอันนี้เออเฮ้ย ดูนกดูนกเด็กๆครับผมดูนกลูกดูนกดูนกนู่นนู่นเห็นไหม นกนางแอ่นเห็นไหม
นกนางแอ่น
นกนางแอ่นเออเขากำลังจะบินหาที่นอนเห็นไหมเห็นป่ะเห็นที่นอนไหม เดี๋ยวเวลาที่เขาเห็นที่นอนแล้วเดี๋ยวเอ้ยบินผ่านมาใกล้ๆเขาก็จะ นอน ตอนนี้ตอนนี้ อย่าออกไปข้างนอกรถ ขึ้นมาข้างบนเออขึ้นมาข้างบนลูกขึ้นมาข้างบน
มือตะบันพูดว่า
เออดูดูดูนกดูนกดูได้ดูได้ดูได้แต่อย่าออกไปข้างนอกลูก
ถ้ามันมี ตะบัน
ครับผม
ถ้ามันมี
เออนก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 
ถ้ามันมี ถ้ามันทำรังเองมันจะนอนเอง
ใช่ใช่เดี๋ยวมันก็จะมานอนอยู่แถวๆนี้แหละกกหมักม่วงยายน้อยนี่แหละบินไปบินมานี่แหละบึ้มบึ้มบัมบัม เออเฮ้ยโยโยโยคือบินใกล้แท้ตัวนี้ เออ ปา ทิโท เพิ่นกสิพาคุยกันแล้วว่า มันคือนกนางแอ่น
มาเบิ่งแม่งนกอ่ะ
เออ
เต็มเลย
ดูดูเมื่อวานไม่มีเนาะเมื่อวานเนาะ
ใช่
เออ
ไม้
วันนี้สงสัยจะผ่านมาแล้วก็มาดู นี่นี่นี่
ตายแล้ว นกนางแอ่น
นกนางแอ่นกำลังจะหาที่นอนนะ
กำโยนทิ้งแล้วนก หาที่นอนชื่อว่าลัง
บิน เออหาที่นอนตามต้นไม้ต่างๆเออ
กุ้งอะ
<laughs> เบิ่งนกเบิ่งนกยาย
กุ้ง กุ้ง
เออครับผม
กุ้ง
นางแอ่นนางแอ่นพูดสินางแอ่นพูดสิ นาง
กุ้งมา
นางแอ่น
นกนาง
อย่าออกไปอย่าออกไปข้างนอกอยู่ข้างบนบ้านเออเดี๋ยวเดี๋ยวนกมันก็หาที่นอนแล้วเดี๋ยวมันก็บินเข้าไปนอนทีละตัวทีละตัว
นกนางแอ่น
เพิ่นกสิพากันคุยกันว่าโอ้โธ
ไม่ใช่มันกำลังกินนั้น
ไปหากินมาแต่ไสเฮ้ยเพิ่นกสิว่าแหละ
มันกำลังกินแมลงสาบ
เอ ออาจจะใช่อาจจะใช่ มันมาหากินมาลงแมลงอยู่แถวๆนี้เนาะ ดู
ข้าวมัน
เอ อโอ้ยวัววัวมาวัวมา ถอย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 
เฮ้ยวัว
เข้าบ้าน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 
วัวต้องนอกวัว
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
วัวต้องกินมันแน่เลย
ยัวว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 ัว จะร้องไห้ทำไมเล่า อย่าจับ เออวัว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  ปาโท ยังบ่นอนยังบ่นอนท่านผู้ชมนกนางแอ่นกลุ่มนี้ ยังคงเล่นยังคงเล่น เออ เบิ่งยายเรางัวเรากัน โตบักใหญ่เออ ดูวัวดูวัวดูวัว มอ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  เอองัวมันร้องมอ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  เรามาดูนกนางแอ่นเฮาต่อท่านผู้ชม
นกนางแอ่นมันจะหารังนอน
เออ เออมันไปแล้วลูกมอไปแล้วมอไปแล้ว
ตัวไปแล้ว
เออ
ตัวไปแล้วนกนางแอ่นจะมาหาสันว่า
มันมานอนอยู่แถวๆนี้แหละต้นมะม่วงของยายน้อยนี่แหละ
มันมันเออ มันนอนเออต้น
เออ
นต้นต้นนต้นนี้ก็นต้นนี้
นกนาง นกนางแอ่นมันจะหารังที่ต้นไม้
อะเถิบเข้ามาเถิบเข้ามา มันหานอนอยู่แถวนี้แหละตรงไหนที่มันมีต้นไม้มันก็สินอนพักผ่อนของมัน
เฮ้ยเฮ้ยลุงว่าจะเป็นแบบนั้น
โอ้โห นก
อุ้ย มันจะเห็นอันนี้จะรู้อ่ะ
นางแอ่น พระจันทร์ก็ขึ้นทั้งพุ่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย เออเฮ้ย
คือพอดี
โบแม่นเต็มดวงบอกมานี่ อะไรนะลูก ดูน้องสิดูน้องสิ
เป็นยัง
มดกัดหรือเปล่าดูสิดูสิ ปาทิโท
นกนางแอ่นกำลังหา
พระจันทร์ก็กำลังขึ้นเนาะพระจันทร์ก็กำลังขึ้นทางด้านนู้นเนี่ยนะเห็นบอก
เลยนะบุ๋ม อีดีกำลังหารังมานอน
เออเฮ้ย อือหือ
ตอน นกนางแอ่นมันจะหามันจะหาใบ
ใช่ใช่ หาที่นอนหาที่นอนหาที่นอน
มันจะหา แล้วมันจะหาหญ้ามาทำเป็นรังมันเอง
นกนางแอ่นนะใช่ไหมเอ
ใช่
อใช่ที่เราเคยเห็นนกนางแอ่นทำรัง
นก
มันเอาน้ำลายมันทำรังนะหวัสดีครับหวัสดีครับ
ใช่ นี่พูดอะไร
อส รอรัก <laughs>
ฮะถ้านกนางแอ่นมันไม่มีรังมันจะใช้หญ้า
โอ้โห เบิ่งหนูเบิ่งหนูผู้
แล้วมันจะมาทำทำทำ
ป้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันตื่นเราเดี๋ยวมันตื่นเราเดี๋ยวมันตื่นเราดูซิดูซิ
ตาม
มันยังไม่นอนเลยมันยังไม่นอนเลย
ก็ใช่นะมันหาอาหารกิน
ใช่ตอนนี้มันมันกำลังจะหาที่นอน เดี๋ยวมันจะบินเข้ามาใกล้เรานะ
มันกำลังหาที่นอนไว้นอนใน
ใช่ใช่ใช่กำลังหาที่นอน หุยมันบินเข้ามาใกล้ๆเลย
บินมันก็บินมาหาใกล้
ใจมา
อย่าออกไปรถ เข้ามาเข้ามารถจะเลี้ยวเห็นไหมนั่น เอ้ย บินวุบวับวุบวับวุบวับ
ไปตรงนี้ได้ นะ
อืม
เอ๊ะไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ไม่เคยเห็นทำไมล่ะลูกเอ้ยก็ดูสิ
แล้วก็ไม่เคยเห็น
มันเป็น เออมันเป็นธรรมชาติ เอ
ธรรมชาติที่มีชีวิต
อธรรมชาติที่มีชีวิต
มาจะไปตรงนี้นะตันเห็นนุงว่าหาตันด้วยแหละเออหาตัน
เอา
อยู่
เริ่มอยากค่อยจางไปจางไปเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ
สัตว์มีชีวิตที่มากมาย
เออ เริ่มอยากจางไปแล้วก็คือว่า
แล้ว
ทยอยไปนอนไปนอนกันแล้วเนาะ
ตะปานอย่าลืมพูดว่าสัตว์มีชีวิตที่มากมาย
เออ สัตว์มีชีวิตที่มากมายเห็นไหมนี่นี่ โดยเฉพาะนก นางแอ่น มันก็สิเริ่มทยอยนอนทีละตัวสองตัวบินเข้าไปพาน้องเข้าบ้าน ตันเข้ามาลูก พาน้องเข้าบ้านเลยเดี๋ยวมดกัดเดี๋ยวมดกัดเออ
นกนางแอ่นเหลือน้อยเดียว
ไป เข้าบ้านได้แล้วลูกๆเพราะว่านกมันก็จะไปนอนของมันเนาะนี่มันคงจะนอนอยู่ต้นมะม่วงนี่แหละบ้านยายน้อยก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เอ อร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละมันก็เป็นธรรมชาติเนาะเออวิธีไทยก็แตกตื่น
นกไปนอนแล้ว นกไปนอนแล้ว
เออ ไม่เคยเห็นธรรมชาติที่ใกล้ชิด ไม่เคยใกล้ชิดกับธรรมชาติ เออนานแหละที่เฮาบ่เห็นส่วนใหญ่แล้วนกพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในป่าเนาะอยู่ในภูเขาอยู่ในลืบอยู่ในถ้ำ นะพวกนี้ฮะเออที่เฮาเห็นอยู่ใน
หรือว่าอยู่ในแม่น้ำ
อ่าที่เฮาเห็นอยู่ในไอ้ YouTube หรืออะไรนี่พวกนี้น่ะจะไปอยู่ในถ้ำ
No.
สูงๆผูกภูผาเออที่เขาไปเก็บ
หรือว่าหรือว่าแม่น้ำ
รังนกนางแอ่นหรือเออ
หรือว่าแม่น้ำ
อยู่ในเกาะในอะไรที่ไม่มีคนตามหามันจะเป็นสัตว์ที่แบบ แบบแบบแบบว่าตื่นคนว่าง่ายๆไปแต่วันนี้วันนี้วิถีไทยก็มาถ่ายทำรายการให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าธรรมชาติกับมนุษย์ก็อยู่กันได้สิ่งสาราสัตว์ถ้าเราไม่ไปทำลายเขานะเขาก็จะอยู่กับเราอย่างมีความสุขนะเห็นบ่นี่บินว่อนไปว่อนมาบ่ได้มีไผเอาหนังสติ๊กมายิงบ่ได้มีเอาปืนแก๊ปมาตบตบแตบแตบนะ <laughs> เอออยากอยู่ก็อยู่ไปต้นไหนที่อยู่ได้ก็อยู่ไปนะเราอยู่กันได้ธรรมชาติกับมนุษย์
เหลือนิดเดียว แล้วลืมพูดว่า
นก
อย่าลืม
ต้นไม้และก็
เอ๊ะ
อ่า สิ่งสารสัตว์ต่างๆอยู่นำกันได้ถ้าหากว่าไม่เบียดเบียนเบิดได้ท่านผู้ชมเอ้ย
อย่าลืมพูดว่า ตอน เหลือตัวเดียวอ่ะนั่นไงสองตัว
โอเคน่าจะไหนตัวไหนโอ้ยสุดท้ายเอา สุดท้ายแล้วอืมเอาสำหรับวันนี้
เห็นตัวหนึ่ง นั่นไง
ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ชม